ไผ่หวานกำลังออกจ้ะพี่น้อง ออกแต่ละรอบเทื่อละซาวหน่อพู้นจ้ะ กินก็บ่ไหว รอบนี้ก็คือกันพี่น้องนี่ นี่หน่อหนึ่งก็บักใหญ่เลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ไม้ไผ่หวาน ตัวนี้กินสดบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องต้มก่อน นี่แม่นเบิดจ้ะ ต้มก่อน จักคราวหนึ่ง รสชาติดีจ้ะ ต้มกินกับแจ่วกะปิ มันกะหน่อไม้กะแซ่บคนละแบบจ้ะพี่น้อง บางชนิดก็แกงบ่แซ่บ แต่ว่าตัวนี้ผัดแซ่บจ้ะ ผัดแล้วก็ใส่กระเพาะปลาแซ่บแรง ทางนี้ก็แม่นจ้ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกซ้อนๆกันมา นี่ก็แม่นจ้ะ พี่เทิงๆพี่ก็มี พี่ สอดออกมาจ้ะ ให้เพิ่นยาวๆก่อนจั่งสิสับพี่น้อง นี่ ข้างในนี่ก็แม่น สิสับรอบนี้สิได้อยู่หนึ่ง สอง สาม นี่แหละจ้ะ อีกหน่อหนึ่งข้างใต้ สองหน่อพุ่นตัวนี้ซ้อนกัน พี่เทิงๆ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนี้ต่อจ้ะ ฝั่งเทิง ทางเทิงก็กำลังออกคือกันจ้ะ พี่สองหน่อซ้อนกันเลย นี่ ตัวนี้ก็พอสับแล้วจ้ะนี่ สองหน่อนี่ ทางนี้ก็สองหน่อ ไผ่ตงบ่พี่น้อง ชื่อภาษากลาง แต่ว่าก็ทางบ้านก็เอิ้นแต่ไผ่หวานยักษ์จ้ะ ไผ่โบราณ ไผ่หวานยักษ์ นี่กอเพิ่นข้างเรือน สิตัดถิ้มก็เสียดายจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอากินง่ายมันบ่มีหนามนะจ้ะ แต่ว่าก็ต้มจักคราว หน่อไม้กินสด ก็คนละอย่างจ้ะ ตัวนั้นหน่อน้อยน้อย เป็นไผ่บงหวานตัวนั้น ตัวนี้ต้มแล้วก็ผัดแซ่บ ผัดพริกแกง หรือว่าต้มจืด หรือว่าต้มกินกับแจ่วกะปิ ตัวนี้สิแซ่บ แซ่บกว่าหน่อไม้ชนิดอื่นจ้ะ ส่วนหน่อไม้สิแกงก็คือหน่อไม้ไผ่น้อยพี่น้อง ส่วนโตเด้อจ้ะ หน่อไม้กิมซุงนี่สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บ สิขาวดีจ้ะ อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้ เคยเฮ็ดแล้วมันเละจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่เฮ็ด ต้มใส่ตู้ไว้เฮ็ดกระเพาะปลา และเฮ็ดโรงทานจ้ะ ปีนี้หน่อบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด มันอยากแล้งแล้งแหน่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มัน มันออกสูงสูงจ้ะ จากดิน ถ้าสมมุติมีดินมาถมเหง้าถมรากเพิ่นนี่ก็สิงามสิดีอยู่จ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อจ้ะ บ่มีต้นพันธุ์เด้อ เพราะว่าบ่ ชำบ่เป็น หลายคนถามมาอยู่จ้ะ อยากได้ก็มาชำเอาพี่น้อง มาเลื่อยเอา มันขุดก็คือสิขุดยากอยู่จ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้ะ